สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้ออีกแล้วค่ะ ในช่วงรีวิว Present อี พี ที่ สาม อี พี นี้นะคะจะพามารีวิวตู้เสื้อผ้าสไตล์มินิมอลที่ขายดีที่สุดในร้านเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าซื้อตรงหน้าร้าน เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นรุ่นอะไรแล้วมีกี่สีค่ะ ตู้เสื้อผ้าตัวที่จะมารีวิวตัวนี้เป็นสไตล์มินิมอลค่ะ ชื่อรุ่นว่า Begin ตะแดงขนาดหน้ากว้างนะคะอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบค่ะ สูงถึงหนึ่งเมตรแปดสิบ เป็นแบบสองบานเปิดนะคะ ลูกค้ามีกระจกให้เต็มตัวเลย รุ่นนี้มีให้เลือกสามสีด้วยกันค่ะ ตู้ Begin ของเรานะคะ โครงสร้างค่ะทำมาจากไม้ปาติเกิลปิดผิว พี ยู Foil การใช้ไม้ปาติเกิลให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานเนี่ยเราเพียงแค่ต้องรู้หลักเขาเท่านั้นค่ะ หลักของเขามีอะไรง่ายๆที่ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ต้องติดตั้งให้ไกลจากความชื้น เพราะว่าคุณสมบัติของไม้นะคะ ก็คือดูดซับความชื้น ตรงนี้นะคะ เราจะต้องติดตั้งให้ไกลจากความชื้นเท่านั้นลูกค้าไม้ปาติเกิลของเราก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานได้เลยค่ะ ตู้ Begin ของเรานะคะจะมีลิ้นชักให้ทั้งหมด สอง ชั้นด้วยกันค่ะลูกค้ารางลิ้นชักนะคะจะเป็นรางล้อรางเหล็กค่ะ ส่วนของหน้าบานประตูนะคะ ลูกค้าก็จะมีกระจกให้เลยส่องได้เต็มตัวค่ะ ภายในของตู้เสื้อผ้านะคะ จะมีราวเหล็กให้เอาไว้แขวนเสื้อผ้าทั้งด้านบนและด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยจะเป็นราวเล็กนะคะ แบ่งให้ออกเป็นสามราวด้วยกันค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ตู้ Begin ของเราราคาดี ขนาดกำลังดี และที่สำคัญเป็นสินค้าที่ขายดีค่ะ หากลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะชมสินค้าจริงมาได้เลยค่ะ ร้านเราชื่อ พริตตี้ แอนด์ วิน เฟอร์นิเจอร์ ค่ะ ตั้งอยู่ตรงข้ามแมคโครบางบัวทองนนทบุรี เปิดทุกวันเลยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวันนะคะ หรือใครที่สนใจจะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ซื้อได้เลยผ่าน Facebook Lazada Shopee ค่ะ และที่สำคัญเลยลูกค้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ